โอ้โห
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาขับรถให้ลูกน้อง โอ้รถลูกน้องมีแห้งอีหลีวะสุดยอดเลย จวดจาดจวดจาดเลยครับพี่น้อง แรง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 
เป็นไงบ้างครับ
อู้แบบความรู้สึกมันต่างเลยครับ
<laughs>
ต่างจริงๆมันวืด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 เลย
ดูเหมือนว่าเขาจะลืมไปว่ามีอีกเกียร์หนึ่งนะครับ
อ๋ออ๋อลืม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 
<laughs> โอ้โอ้โอ้โอ
โอ้้ย
ย
วันนี้จะไปไหนครับเสี่ย
ไม่รู้ครับ
มาหอดเมืองแล้วโมโหเลยว่าจะไปไหน
แล้ว แล้วแต่แซมวิ่งจะพาไปครับผม
ว้าจัดไปครับลูกน้อง
เป็น คนนั่งที่ดี เฮ้ยระวังเด้อหิน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนไม่รู้ครับอยู่ใน
แรงครับแรง
ป่าแถบทวีปแอฟริกานะครับ
ป่าเป็นป่าอับชื้นนะ ช่วงนี้แถวนี้ เป็นป่าอับชื้นดงดิบ
เราจะมาตามหาตัวเงินตัวทองนะครับเราจะ มาดูการดำรงชีวิตของมัน นี่นะครับอันนี้คือพ่อพันธุ์ <laughs> ตัวเงินตัวทองนะครับ <laughs>
จะว่าตัวเหี้ยก็ว่านะครับ ถ้าขับรถหล่อมันก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย
นี
นี่
่
โอ้ยผมบ่มีแบบนี้คือเขาครับมันมันมันกระปี้กระเป๋าครับปวดอู้เหยียบ
เออ เออ
ตามตีนเลย
เออ
ขับรถหน้าต้องตึง
ตอน ตอนนี้ก็ยังเดิมๆอยู่นะครับ ยังไม่ได้ทำอะไร
เหรอ ไม่ใช่หรอกทุกคนเสื้อมันลาย เสื้อมันออกดูมันงูเหรอ มันเป็นน้ำขี้เลยครับ
อันนี้เราจะไปที่ไหนกันครับ
ไปสวายจีครับ
สวายจีไปทางไหนวะ
เจ้าจะไปตั้งใจเนี่ย
นี่นี่นี่
ไหน
ใช่ปะ
น้องโมเนี่ย ไม่ใช่
ไปไฟแดงเลี้ยวซ้าย
ไปเองไปเลี้ยวซ้าย ไปลงโม่กันวะเนี่ย
เดี๋ยวนะ ดูก่อน เออเลี้ยวซ้าย ไฟเขียวก็เลี้ยวซ้ายเลย
ไป
ไฟเหลืองก็เลี้ยวซ้าย
ไปเลี้ยวกันเลี้ยวซ้าย
ไฟดับก็เลี้ยวซ้าย เรายังไม่รู้จักที่จะไปเลยนะครับเราแบบมาแบบมั่วๆซั่วๆเลยครับ
คิดดูอ่ะผมถามเมื่อวานอ่ะพี่หมูจะไปไสจะไปไสเออเด็กก็รู้เอง
<laughs>
เด็กก็รู้เองถามสิก็หลอกก็ตอบจังสิครับผมก็ต้องมานั่งครับผมอยากหูครับเผื่อจะมาพาไปออฟเด็กนะเผื่อจะได้ออฟเด็ก
ไปเลยเราที่มังกรชั้นสองเลยเรา นี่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 
โอ้โห
จอดจอดจอดน้ำส้มเขานี่แหละ
อ๋อ อ๋อนี่นะเฮ้ยอันนี้เขาเฮ็ดยังเนี่ย
ทำบุญ
ยาวิสาระทำบุญเหรอ
เฮ้ยเขาเขาขี่ตะเลิดเขาขี่ตะเลิดไปเบิ่งกันแล้วเขาก็ค่อยไปวนกลับมา
เฮ้ยสามชาติอะไรดีวะมางานบุญเหรอฮะงานบุญป่ะ
สิบีบแต่ใส่ไผบ่ฮู้จักไผจักคน
โอ้โหแล้ว
โอ้
สามชาติอะไรด้วยเหรออืมเฮ้ยนี่มันไอ้ร้อยท่อนี่
เฮ้ย รถใครวะรถใครวะเนี่ย
เฮ้ยแม่งหล่อเท่แม่งว่ะ
เอ้าคันนี้ก็มาครับผม
เฮ้ยงานบุญนี่หว่าเฮ้ยวัยรุ่นเมกาวะเฮ้ยจอดได้เนี่ย
เข้าไปวนเข้าไปขึ้น
<laughs> เพื่ออะไรเสีย
เอาก็พามาดูไง
อ๋อได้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 นี่ใครจะรู้จักแซมวิ่งไหม
ว่ามีไผหูจักดอก
เฮ้ยอุ้ยเดินหอบเดินหอบเดินหอบ
ถอยให้มันตรงทางไงมันสิตกทางนั่นนะ
ตกดอกนะ
โหลดเดอร์
จอดใส่เนี่ยจอดหน้าเขาเลย
เอายอดสอนอีกแซ่บ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมันสิตำไม่หลุนนี่น่ะเขาสิเตียวเนี่ยน่ะ
เฮ้ยเขาจอดใส่เนี่ยเขาจอดข้างหลังเขาบ่ฮะ
ฮะ
เขาจะไปจอดหลังเขาเนาะ
เออขี่ไปมองมองหลังรถแห่มึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคันคันจอดหลังผมจะจุดไปพุ่นเอาเสียนี่บ่ตอบบ่ตอบสนองผมอีกแล้วบ่ไปบ่ปินเลยเนี่ยจอดหลังเขาเลยเนาะ
ไปขี่ไปนั่นขี่ไปหลังรถแห่นั่น
ย้อนซ้อนไปเนี่ยแม่เนาะ
เออ
อู้อู้วัยรุ่นเมกาอียะเฮ้ยไปพุ่นดีกว่าฮะ
โอ้ยนี่ดีซุ่มเขาอ่ะ
เขาจอดใส่จอดพุ่นดีกว่า
เอาจอดนี่บ่ได้ติ
อุ้ยจอดหลังเขาล่ะ
โอ้ยขี้ขันยัง
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพากลับรถครับเสียครับลูกพี่ขอโทษลูกพี่ขอโทษ
กลับเลยนี่ย่านหยัง
นี่
ถนนพี่น้องไอ้ละ
ถนนพี่น้องอ้ายเขาก็จะว่าบอกนี่มันขับรถคนตีนแท้ว่ะ
เออ แม่กลับวนไปวนมาอยู่
จอดจอดเข้าไปข้างในได้ไหมเนาะ
เดี๋ยว
ฮะมันแนวยังวะ
เดี๋ยวถามบักเสือเหลืองๆนี่ตีไฟเหลียวถามบักเสือเหลืองๆนี่ เฮ้ยเสือเหลืองๆยางไปหนีแม่บ่แม่นบักนั้นดิ
เอา
เอามันไปไหนแล้ววะ ไปยังไปอีก ไปจอดข้างในนี่ จอดมองได้ล่ะนี่ตอมาใส่นี่ล่ะแถวนี้ล่ะ
งานหยังวะ
ว่าแต่เอาบ่ขวางทางเขาก็บ่
งานอิหยัง บ้านอิหยัง มันเป็นงานอิหยัง
บ่ฮู้
จอดใส่
นี่ล่ะ
จอดเนี่ย
จอดได้บ่
มันก็ขวางทางเอาตัว
แม่นติ
ไปจอดข้างในพุ่น
มันไปได้บ่อ้าวรถอ้ายต่ำนี่
ตามบ่
เออ
จอดนี่บ่ มันก็จะบ่ขวางทางกับบ่เอา
จอดชิดไปอีกว่ะ ชิดมอไซค์ไปอีกว่ะ
โอ้วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น้
โอ
วัยรุ่นวัยรุ่น
โซนวัยรุ่นเด้อโซนวัยรุ่นเด้อ
โอ้
โอ้ย
ยวัยรุ่นเยอะว่ะ
เบิ่งว่ะแม่งเฮ้ย
เฮ้ยวัยรุ่นอีกวัยรุ่นอีกอุ้ย
ขี่รถหักแฮนอีกว่ะ
ปวดเงียวเลยว่ะ จอดนี่ล่ะ
เดี๋ยวพาไปฝากเงียว <laughs>
ไปแบบ อุ้ยลืมเอาขากล่องมาวะโอ้ยเซ็งเลย
โอ
จะมีขากล่องอีกบ่เสียฮะ
้ย พี่เอามาไอ้น้อง
เสียมีอีกอันหนึ่งไหม
ไม่มีครับผมมีอันเดียว
เสียแม่งเซ็งวะ
ทำไมคุณไม่เตรียมพร้อมเครื่องมือทำมาหากิน
ก็คุณไม่บอกว่าผมพี่จะมาผมมาได้คลิปอะครับ ผมก็เลยมาแบบเนี้ยผมก็ดีแค่ไหนแล้วเนี่ย
<laughs> อ่ะโอเคครับผมเจอกันคลิปต่อไปเดี๋ยวจะพาลงไปชมบรรยากาศด้านล่างกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
ไม่มี